ด่วนเกิดแนวลมพัดสอบระหว่างลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ภาคเหนือรับฝนทุกภาคมีฝน ฝั่งล่างมีฝนตกหนักบางพื้นที่พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรรุ่งพลาชัยทาง Facebook วันพฤหัสบดีที่ 30 ตุลาคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามในด้านของพื้นที่ เสี่ยงที่จะมีฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักบางพื้นที่ จากแนวร่องมรสุมที่อยู่ภาคใต้ทางตอนกลาง จะค่อยๆเลื่อนขึ้นไปปกคลุมบริเวณภาคใต้ทางตอนบน และพาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคกลางทางตอนล่างภาคตะวันออก ตามแนวการเคลื่อนตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้จะไม่ค่อยแน่ชัดนะครับ เพราะไม่ใช่ในด้านของพายุ ถ้าเป็นในด้านของพายุก็จะมีทั้งตาและระบบการหมุนเวียนที่แน่ชัด ดังนั้นในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำจะมีลักษณะของการกระจายตัวนะครับ จะไม่ค่อยเป็นหย่อมเป็นรูปเป็นร่างสักเท่าไหร่ แต่ก็มีแนวโน้มของการเคลื่อนตัวอยู่นะครับ ในด้านของเส้นทางจากบริเวณพื้นที่เวียดนามทางตอนล่าง เคลื่อนมาตามบริเวณพื้นที่เขมร มาสู่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก ภาคกลางทางตอนล่างและภาคใต้ทางตอนบน แต่จะไม่เป็นรูปเป็นร่างสักเท่าไหร่นะครับ เพราะไม่ใช่ในด้านของพายุลูกใหญ่ลูกโต ก็เป็นเพียงหย่อมลูกเล็กๆ ที่จะมีอิทธิพลของการพัดนำลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมนะครับ เกิดแนวลมพัดสอบลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือและทุกภาคฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นนะครับ ทั้งภาคอีสานภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ทางตอนบน ตามแนวการเคลื่อนตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำและระบบลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุม ส่วนฝนตกหนักก็จะเน้นไปที่บริเวณพื้นที่ฝั่งล่างของประเทศไทยนะครับก็เริ่มมีฝนตกบางพื้นที่เข้ามาแล้วนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ภาคอีสานนี้โดยเฉพาะอุบลศรีสะเกษนะครับ เริ่มมีฝนตกมาตั้งแต่ 22-23 ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ แต่ในด้านของฝนที่ตกก็เป็นฝนรินๆปรอยๆเข้ามานะครับ มีเมฆครึ้มเข้ามา ส่วนนะครับฝนตกหนักก็จะมีโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในช่วงกลางคืนนะครับ กลางดึกของทุกๆวันเลยนะครับ แทบจะทุกวันเลย ยกเว้นวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมาในด้านของฝนตกหนักไม่มีเข้ามานะครับ ในช่วงกลางคืน โดยส่วนใหญ่แล้วในตอนกลางวันก็จะมีฝนปรอยๆมีเมฆครึ้มและมีแสงแดดสลับกับเมฆครึ้มนะครับ สลับกับฝนปรอยๆเข้ามาทุกๆวันเลยนะครับ หลังจากนั้นอากาศก็เย็นลงนะครับ เนื่องจากมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำเข้ามา ส่วน 1-2 วันที่ผ่านมาก็มีลมกระโชกแรงเข้ามาด้วยนะครับแต่ไม่ใช่ลมกระโชกแรงจากลมหนาวนะครับ เพราะในช่วงนี้มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลง ก็เป็นลมจากฝั่งตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำในด้านของความกระโชกแรงเข้ามานะครับ ดังนั้นกรมอุตุนิยมวิทยา จึงได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนสภาพอากาศแปรปรวน โดยล่าสุดนะคะมีผลกระทบตั้งแต่ในวันนี้ 30 ตุลาคมถึง 2 พฤศจิกายน โดย 30 ตุลาคมถึง 2 พฤศจิกายนนะคะประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนจะมีสภาพอากาศแปรปรวนฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นฝนตกหนักบางพื้นที่โดยจะเริ่มจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคเหนือและภาคใต้ตอนบนตามลำดับเนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมชายฝั่งเวียดนามทางตอนล่างซึ่งจะเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างและภาคใต้ตอนบนลงสู่บริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันตอนบนนะคะประกอบกับมีแนวลมพัดสอบของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคเหนือขอให้เกษตรกรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตรรวมทั้งดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มความระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนและระวังอันตรายจากฝนตกหนักซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมขังในบางพื้นที่ขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิดนะครับ เดี๋ยวมินจะพามาเช็คพิกัดมาปักหมุดพื้นที่ฝน 30 ตุลาคมจะเริ่มจาก 18 นาฬิกาฝนเน้นบริเวณพื้นที่นครสวรรค์ 4.2 ลานสัก 2.6 อุทัยธานี 3 บ้านไร่ 1.6 หันคา 10.1 วงเวียนสระแก้ว 13.5 ห้วยกระเจา 6.3 พระนครศรีอยุธยา 9 ปราจีนบุรี 3.7 กรุงเทพมหานคร 2.1 ปากช่อง 2.2 นครราชสีมา 1.8 บำเหน็จนรงค์ 1.6 บัวใหญ่ 2.4 พยัคฆภูมิพิสัย 1.4 บุรีรัมย์ 2.5 ปราจีนบุรี 3.4 คอนบุรี 5.3 สระแก้ว 4.1 คลองหาด 4.8 คลองตะเกลา 4.1 โนนดินแดง 11.6 นางรอง 8.1 ตาพระยา 11.3 คอนบุรี 5.2 บุรีรัมย์ 2.5 สุรินทร์ 1 ขุขันธ์ 5 ศรีสะเกษ 2.2 กันทรลักษ์ 2 เดชอุดม 1.1 สระแก้ว 2.5 คลองตะเกลา 3.4 คลองหาด 7.1 สอยดาว 2 จันทบุรี 1.5 ตราด 1 สวนผึ้ง 9.5 ราชบุรี 3 ประจวบคีรีขันธ์ 2.2 ทับสแก 5.1 บางสะพานน้อย 0.6 ชุมพร 1.4 หลังสวน 0.7 ท่าชนะ 1 สุราษฎร์ธานี 5.4 บ้านนาสาร 5 นครศรีธรรมราช 1.6 ทุ่งใหญ่ 1.5 ชะอวด 1.2 ตรัง 1.3 บ้านคีรีวงศ์ 1.4 21 นาฬิกา 30 ตุลาคมฝนในบริเวณพื้นที่ ปราจีนบุรี 6 ฉะเชิงเทรา 7.3 กรุงเทพมหานคร 12.6 พระนครศรีอยุธยา 5 วงเวียนสระแก้ว 1.7 สะโบด 3 หันคา 3.3 ห้วยกระเจา 12 บ้านไร่ 3.3 ไทรโยค 7.8 กาญจนบุรี 6 สวนผึ้ง 2.8 ราชบุรี 2.2 เพชรบุรี 4 หัวหิน 2.2 เที่ยงคืน 31 ตุลาคมฝนในบริเวณพื้นที่ นครสวรรค์ 4.4 วิเชียรบุรี 2.3 นครราชสีมา 4.5 สุรินทร์ 2.6 ขอนแก่น 1.3 สระแก้ว 3.3 กรุงเทพมหานคร 1 พระนครศรีอยุธยา 0.7 4:31 ตุลาคมฝนเน้นบริเวณพื้นที่ อุตรดิตถ์ 3 สวรรคโลก 2.6 สุโขทัย 1.6 ตาก 3.8 กำแพงเพชร 7 พิจิตร 3.6 บ้านคงวิไล 4.5 นครสวรรค์ 3 หนองบัว 1.6 หนองไผ่ 1.6 ลานสัก 6 อุทัยธานี 4 บ้านไร่ 2 หันคา 3 ห้วยกระเจา 6 ไทรโยค 2.2 กาญจนบุรี 4.1 สวนผึ้ง 6.5 ราชบุรี 4.5 เพชรบุรี 5.4 หัวหิน 4 7:31 ตุลาคมฝนเน้นบริเวณพื้นที่บ้านคงวิไล 5.5 กำแพงเพชร 0.6 อุ้มผาง 1.8 ทองผาภูมิ 2.5 บ้านไร่ 7.4 หันคา 7 อุทัยธานี 3 ห้วยกระเจา 9.4 ไทรโยค 6.4 กาญจนบุรี 8.6 พระนครศรีอยุธยา 1.4 ราชบุรี 2.2 สวนผึ้ง 2.7 เพชรบุรี 4.7 9:31 ตุลาคมฝนเน้นบริเวณพื้นที่ บ้านคงวิไล 5.6 อุ้มผาง 3.7 ลานสัก 6.6 อุทัยธานี 2 นครสวรรค์ 1 บ้านไร่ 8.6 หันคา 2 ห้วยกระเจา 7.8 ราชบุรี 1.6 สวนผึ้ง 2 เพชรบุรี 1 ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 30 ตุลาคม ถึง 31 ตุลาคม 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นๆตอนเช้า ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ส่วนมากจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 18-25 องศา และสูงสุด 31-34 องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 8-17 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้า ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ฝนตกหนักบางพื้นที่จังหวัดยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศา และสูงสุด 28-33 องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 15-19 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีเมฆเป็นส่วนมาก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา และสูงสุด 31-34 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกฝนร้อยละ 30 ส่วนมากนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 28-32 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลมีเมฆเป็นส่วนมาก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 31-33 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ตกหนักบางพื้นที่ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา และสูงสุด 30-33 องศา ตั้งแต่ชุมพรขึ้นมา ลมแปรปรวน ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และสุราษฎร์ธานีลงไป ลมแปรปรวน ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ 70 ตกหนักบางพื้นที่จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 29-33 องศา ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ลมแปรปรวน ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร และตั้งแต่กระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ